สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศ หลังจากปีที่ผ่านมาภาคประชาชนได้ยื่นหนังสือให้เพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็น 3,000 บาทต่อเดือน ซึ่งทางสภาก็ได้มารับหนังสือ และได้ตอบกลับมาแล้วว่าเตรียมนำร่างพรบผู้สูงอายุ ส่งให้นายกรับรอง หากรับรองก็มีโอกาสที่สภาจะออกเป็นกฎหมาย แต่ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่านายกเศรษฐาจะรับรองจะได้ไปต่อหรือไม่ แต่ก็มีข่าวดีอีกด้าน เมื่อคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎรได้ร่วมมือกันที่จะผลักดันจากทางสสเอง โดยจะมีการแก้ไขกฎหมาย เปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจาก 600 เป็น 1,200 บาทแบบเท่ากันทุกคน เตรียมที่จะยกเลิกแบบขั้นบันได โดยได้ให้เหตุผลว่าเงินผู้สูงอายุไม่ได้มีการปรับมานานแล้ว และเป็นการตอบแทนผู้สูงอายุที่ทำงานเสียภาษีสร้างประเทศ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ และก็มีลุ้นที่จะไปถึง 3,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ขอบคุณมากค่ะ ข่าวดีสูงวัยทั่วประเทศ คณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎร เตรียมเสนอต่อรัฐสภาให้แก้กฎหมายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เตรียมปรับเบี้ยจาก 600 บาทเป็น 1,200 บาททันที และมีลุ้นได้รับถึง 3,000 บาท เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกออนไลน์วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะคะ เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 แก้กฎหมายให้สูงวัยมีเบี้ยยังชีพที่สูงขึ้นจาก 600 บาทต่อเดือน เช็คด่วนปรับขึ้นปีแรกได้ 3,000 บาทเลยหรือไม่ คณะกรรมการสวัสดิการสังคม แถลงความคืบหน้าของอนุกรรมาธิการเรื่องของการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชน หรือการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 ซึ่งเรื่องนี้มีการดำเนินงานมาหลายยุคหลายสมัยเพื่อปรับเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 โดยมีการจ่ายทยอยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่มีการริเริ่มสวัสดิการนี้ แต่ขณะนี้ตัวเลขเงินคงที่มานานแล้ว และเห็นว่าปัจจุบันไม่เพียงพอต่อการยังชีพแล้ว ซึ่งกรรมาธิการชุดที่แล้วได้มีการตั้งอนุกรรมาธิการเรื่องของแหล่งรายได้ และแนวทางพิจารณากรอบของกฎหมาย และได้พิจารณาส่งร่างให้กับสภาผู้แทนราษฎร ส่งไปยังฝ่ายบริหาร นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ถูกตีตกเนื่องจากเป็นร่างเกี่ยวกับการเงิน เราจึงยังไม่หยุดการต่อสู้เพื่อเรียกร้องและผลักดันเรื่องนี้ รายงานฉบับนี้จะเป็นก้าวแรกขั้นพื้นฐานสำหรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 และพื้นฐานของบำนาญประเทศไทยที่มีหลักร้อยเกินกว่า 30 ปีแล้วและไม่มีการปรับขึ้น ทั้งนี้รายงานเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 ฉบับนี้มี 2 ส่วน ส่วนแรกคือการแก้ไขพรบผู้สูงอายุในปี 2546 ในมาตรา 11 ว่าด้วยเรื่องของการจ่ายเงินผู้สูงอายุเพิ่งฉบับนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลเพราะเนื้อหาไม่เหมือนกัน โดยกมธ.ได้ใช้กฎหมายเก่ามาแก้ใหม่ว่าด้วยหลักการวิธีการของการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งกฎหมายเดิมเขียนว่าให้จ่ายตามความเหมาะสมเห็นสมควร แต่กฎหมายฉบับใหม่คือให้จ่ายไม่น้อยกว่าเส้นผ่าความยากจนที่สภาพัฒน์กำหนด ซึ่งปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,900 กว่าเกือบ 3,000 บาท และได้มีความเห็นพ้องต้องการในมติคณะกรรมาธิการเซ็นลงนามในกฎหมายฉบับนี้ เพื่อแก้ไขและกำลังจะยื่นสู่สภาในนามคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม และน่าจะเป็นกฎหมายฉบับแรกของสภาชุดที่ 26 ที่มีสสทุกพรรคการเมืองเซ็นชื่อร่วมกันในนามกมธ.ส่วนที่ 2 ในเรื่องของการใช้เงินได้มีการศึกษาเพิ่มในเรื่องการใช้เงิน เพราะการทำเงินบำนาญประชาชนต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อย เช่นปัจจุบันมีผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ 11.8 ล้านคน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับงบบำนาญในส่วนอื่น ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่กินงบประมาณไปกว่า 300,000 ล้าน เปรียบเทียบกับบำนาญประชาชนยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ ดังนั้นบำนาญปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 ไม่ได้มุ่งเน้นหรือบอกว่าจะลดบำนาญข้าราชการ แต่ชี้ให้เห็นว่าบำนาญของภาคประชาชนใช้งบประมาณน้อยมาก กับคนเกือบ 12 ล้านคน จึงไม่จำเป็นต้องขึ้นทีเดียวแบบก้าวกระโดด ด้วยการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 ทีเดียว แต่อาจจะขึ้นเป็นขั้นจากปีแรกจาก 600 เป็น 1,200 บาทถ้วนหน้าได้หรือไม่ แล้วปีต่อไปอาจจะเพิ่มเป็น 2,000 หรือ 3,000 บาท โดยที่เราเรียกทุกหน่วยงานทั้งภาคประชาชน อาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ นักกฎหมาย นักวิชาการ เพื่อช่วยกันพิจารณาเป็นรายงานฉบับนี้ขึ้นมา ว่าหากจะปรับบำนาญของประชาชนเพิ่มขึ้นจะทำได้อย่างไร แน่นอนว่าในปีแรกจะปรับขึ้นจาก 600 เป็น 1,200 บาท จะต้องใช้งบประมาณเพิ่มประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ล้านบาท จึงคิดว่าถ้าเราแก้ระเบียบการใช้งบกลางที่ฉุกเฉินหรือซ้ำซ้อนกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆ เราสามารถมีเงินเข้ารัฐถึง 40,000 ล้านบาท นั่นหมายความว่าปีแรกเราจะปรับเพิ่มจาก 600 เป็น 1,200 ได้แน่นอน โดยนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ประธานคณะกรรมการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎรระบุว่าระบบสวัสดิการพื้นฐานที่ให้กับผู้สูงอายุหรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหยุดชะงักอยู่ตั้งแต่ปี 2554 ที่ประวัติศาสตร์จารึกไว้ในสมัยนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคณะกรรมาธิการจึงขอวิงวอนไปยังนายกเศรษฐาทวีสินที่ท่านจะได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่ารัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาเป็นผู้ปรับฐานบำนาญพื้นฐานประชาชนจากร้อยให้เป็นหลักพันได้ในยุคสมัยของท่านโดยการร่วมงานกับกรรมาธิการเพราะกรอบเงินงบประมาณที่เราคิดไว้ในรายงานฉบับนี้ไม่ได้กระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเลยเงินงบประมาณปี 2567 ใช้เงินบำนาญ 92,000 ล้านบาทแต่ในรายงานฉบับนี้บอกว่าจะมีการหาและจัดสรรปันส่วนในส่วนของสวัสดิการให้ได้มาเพิ่มอีก 40,000 กว่าล้านนั่นหมายความว่า 13,000 ล้านท่านปรับจากหลักร้อยเป็นหลักพันได้ทันทีดังนั้นคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรได้เตรียมแก้กฎหมายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเตรียมที่จะปรับจาก 600 เป็น 1,200 เท่ากันทุกคนโดยจะนำเรื่องนี้เข้าสภาเพื่อให้สสทุกคนร่วมกันผลักดันให้สำเร็จเพราะเงินผู้สูงอายุไม่ได้ปรับมานานมากแล้วผู้สูงอายุก็ทำงานเสียภาษีสร้างประเทศมาในอดีตก็ต้องตอบแทนเป็นสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุทุกคนนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ